พายบางทรงฤทธิ์ ตามหลักเรื่องนี้ถ้าเนื้อเรื่องเนี่ยสิงโตต้องออกจากถ้ำมาถึงศาลเจ้ากราบคารวะศาลเจ้าเสร็จออกเดินทาง นะครับตอนนี้เดินทางมาจะเล่าไหมเล่าดีไหม
เขาเรียกว่ารวบรัดตัดความ ขอบคุณอาจารย์พลกบรีที่เมตตาให้กับโฆษกครับ ขอบคุณพี่เด่นด้วยพี่เด่นนะครับพี่เด่นขอบคุณมากครับ
พี่เด่นขอบคุณพี่
นะขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงนะ
พี่จำหน้าน้องไว้นะน้องคนคนดีอ่ะน้องโคตรทำดี
ปีนี้เจ็ดห้าปีหน้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเราจะเจอกันจนอายุเก้าสิบขึ้น
ไม่เอาไปร้อยให้ล่วงหน้านะให้พี่ร้อยปี
ครับ
พี่เด่นของผม
อ่า แล้วก็ขอโทษนะครับพิธีกรโฆษกที่มาแล้วไม่ได้ขึ้นนะครับ
ครับ
นะอย่ามาโกรธกันนะ
เหตุผล
อ่าไม่ใช่ครับก็บอกไปอย่าโกรธกันแล้วกัน
เหตุผลเหตุผล
ไม่ต้องบอกอะ
ไม่ต้องบอกเหตุผลด้วย
อ่า
ในระหว่างที่พญาราชสีห์เดินทางมากลางป่า พบลำธารและน้ำมีสิ่งกีดขวางนั่นคือต้นไม้หักลง พญาราชสีห์นึกใครควรและคิดโมโหโกธาว่าเราจะข้ามน้ำนี้ไปได้อย่างไร ลูกพ่อไผ่บางตรงนี้ครับพื้นพื้นสวยๆงามๆครับนะ ขอขอบคุณคุณตุ๊กไผ่บางด้วย เพื่อนรุ่นพี่ไม่รู้พี่หรือเปล่าไม่รู้นะ ตุ๊กปีนี้เท่าไหร่เจ็ดสิบมั้ย
ครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะและน้ำจิตน้ำใจของสิงโตลูกพ่อพายบางตรงนี้บอกว่า ขอโทษทีตลาดภูพรุ่งนี้งานเขาไม่หยุดเราหยุดงานไม่ได้เขาก็เลยนะขออภัยไว้มาในนามของ
ครับ ครับ
พี่น้องชาวตลาดพลูนะครับ
โอ้เราก็นึกว่าเก๋าโดเป็นตัวเปิดม่าน ตัวจริงก็เล่นอยู่ทางนู้น
ครับ
คุยเล่นนะเว้ยหนู อย่ามาโกรธลุงนะเอ้าไทยเอ็กตบมือครับลูกพ่อพายบางส่งให้ครับอีกสักครั้งครับ ฮึ ฮึนี่ปั๊บนี่ สิงโตไทยถ้าเป็นสิงโตนอกก็ต้องใช้เท้าตวัด สิงโตไทยใช้มือครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง มีการมี เออ
สมมติงานตามท้องเรื่องนะครับหน้าพญาราชสีห์ว่าสิงโตกำลังหลับอยู่ ตื่นขึ้นมาปุ๊บตื่นจากภวังค์ตกใจแล้วเสียงดังเฮ้ยใครมาทำอะไรตรงนี้วะ <laughs> ไม่รู้อ่ะลูกพายบางมา เฮ้ยใครวะ <laughs> มาดิเยี่ยกินให้ดู อย่ามองผมดิพี่อ๋อนะพี่อ๋อมองผมผมเขิน
ไหนบอกว่าถือศีลไม่กินกินดี
สิงโต มันต้องแสดงความดุร้าย
ให้ดู
ตัวเนี่ยมันเป็นกวนอูออกรบ
ใครบอก
หน้าแดงดำผมเนี่ยบอก
ใครบอก
แล้วคุณว่าหัวอะไร
หัวสิงโต
ง่วงง่วงอยากนอนก็อยากนอน แต่เราอยากจะเดินทางไปต่อ เขาบอกว่าด้านหน้าเอ้ย มีใครมาไม่เอ้ย ยังไงกันเฮ้ย ขอโทษนะที่ผมพูดไม่เพราะนะผมพูดคำว่าเฮ้ยนะ ในสภาเขาไม่มีคำว่าเฮ้ย พญาราชสีห์หรือว่าสิงโต ยืนหลับก็เอา ด้วยความเป็นเจ้าป่าครับศักดิ์ศรีมันมี แต่ศักดิ์ขาวดำมันไม่มีแล้วเพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้แทททูกัน
ผลผล
เอ้ามันวีดมันยังไม่ยก
เดี๋ยวลูกพ่อไพบางแสดงเสร็จ ให้ตัวแทนใส่ชื่อคณะเดินไปรับขาหมูด้วย
ทำไม ครับ
ในเต็นท์นะครับ
ฮะ
แต่ละคณะ
มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง บริการแล้วเว้ย
ขอบคุณป๋าเด่นนะครับ
หลับตรงนี้สักครั้งนะวะ
หลับหลับเหมือนด้วยหลับเหมือน
เฮ้ย ไอ้นี่เราฝันไปหรือเปล่าเนี่ยเราฝันไปว่าเราออกเดินทางไปกลางป่าเรื่องจะไหนเรายังอยู่ที่เก่าเอ๊ะเอ๊ะใครแล้วเนี่ยใครใครใครหน้าไหน มาทำให้เรา
ใครให้มึงพูด
พยายามนิดนึงนะเวลาความรู้มาพวกมึงก็ไม่จำกัน
แล้ว
แล้วมาก็เที่ยวมาถาม ถ้ากูไม่พูดมึงสองคนพูด
ต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลย
และแล้วพญาราชสีห์หรือสิงโตได้ตื่นขึ้นมา ตกอกตกใจตื่นตระหนกว่าเฮ้ยใครวะว่าทำให้เราตื่นแต่จริงๆหารู้ไหมว่าเขาอดหลับอดนอนมาตั้งหลายราตรีแม้กระทั่งยืนหลับแล้วเขายังหลับไม่ลงเขาพะวงแต่เรื่อง ครับ อ่ะพอวงจะเลือกแห่เทียนจำนำพรรษาวัดใหม่ตะสุด
พระองค์เรื่องอะไร
ถ้าเขาไม่มาพี่แดงต้องว่าเขาแน่
อ๋อเนี่ยครับ
ครับผม
ให้บาง
เลี้ยวซ้ายและขวา มองหน้าไม่ได้การเดินทางต่อดีกว่า เดี๋ยวต่อไปครับใส่หัวเปลี่ยนตัวครับลูกพ่อไปบ้างเขาต้องใช้ถึงหกชุด
หกชุดเลย
อ่ะการแสดงชุดนี้เหนื่อยมากผมจะบอกให้ขึ้นหัวครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับมา ที่มาจากต่างจังหวัดคนกรุงเทพเขาไม่รู้หรอกครับเขารู้ว่าผมเป็นคนที่เมานะฮะแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ไม่เก่งนะผมก็พูดไปเรื่อย
ความรู้ท่วมหัว
แต่เอาตัวไม่รอด
ครับพี่แดง
และแล้วพญาราชสีห์อยากจะเกิดประวังก็เดินทางออกกลางป่า เดินทางมาเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน และในที่สุดสายตาเขาเหลือบไปเห็น สายน้ำและลำธารแต่มีกีดขวางทางด้านไม้ซากคำว่าไม้ซากก็คือต้นไม้ที่ล้ม
อ๋อต้นไม้ล้ม
พญาราชสีห์จะทำยังไงถึงจะผ่านไปได้
มีไม้ซากกีดขวางอยู่
ถ้ามีไม้ซากกีดขวางก็คือต้นไม้ที่มันล้ม
ครับ
ผมจริงๆผมไม่อยากพูดเยอะนะแต่เนี่ยที่นี่เราไม่ได้สิงโตพื้นนะผมก็เลยพูดนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวบางคนหาว่าไอ้ห่านี่แม่ง ขี้โม้ ซ้ายก็ไปไม่ได้ ขวาก็ไปไม่ได้กระโดดลงไปแล้ว ลำธารนั้นน้ำมันใสและมันไหลแรง อาจจะพัดเราเดินทางไปได้เพราะว่าเรานั้น อดหลับอดนอนมาตั้งหลายราตรี ครับ
นี่แหละไม้ซาก
เขาจึงเอาเท้าเขี่ยไม้ซากไปแล้ว ยกตำแหน่งเท้าขึ้นมาว่าวันนี้ล่ะเป็นตายร้ายดียังไงถ้าจะเดินทางไปเพื่อที่หาสิ่งของที่เขาต้องการจนได้ และแล้วสายตาเขาเหลือบไปเห็น ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันคืออะไรเอ๊ะไอเนี่ย มันคืออะไรเป็นกับดักของนายพรานหรือเปล่าถ้าเป็นกับดักนายพรานบริการละเราคงจะต้องใช้วิทยาหรือว่าใช้วิธียุทธอย่างมากมายเขาจึงก้มและเปลี่ยนตัวไปหนึ่งครั้ง เชื่อผมไหมเขาเปลี่ยนถึงหกครั้ง
หกครั้งแล้วนะ
ของสามอย่างเขาเปลี่ยนหกครั้งเชื่อผมดิ
ครับพี่เชื่อแล้วเชื่อ
ขึ้นหัวน้อง โอ้โหเฮ้ย ไอตัวเล็กมันสุดยอดเสียงปรบมือตัวเล็กเลยเว้ยโอ้โห มึงตัวร้อยกว่าโลมึงสามารถ เล่นหัวได้ขนาดนี้สุดยอดเลยน้องเว้ย
ไอ้
โอ้
ไอ้ไอ้นี่ลูกชายพี่กุ้งหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ไอ้มันคืออะไร เราเข้าไปแล้วอ่ะ มันจะมีพิษมีภัยหรือเปล่าเออ ฟ้าดินรู้
วันนี้เรียกคนป้อมป้อมนะ
ผู้ชมไม่เห็น เฮ้ย
เจออะไรเนี่ย
เขาจึงค่อยๆย่องสัมผัส เฮ้ยมันเป็นอะไรวะเราไม่เคยเห็น
สงสัยแล้ว
สงสัยมันง่ายเนาะ
เขาเรียกอะไร
แปลความหน่อยแปลความ
แปลไม่เป็น
แปลอย่างกูพูดเนี่ย อ้าวมารับอะไรอ๋อผมนึกว่าเรียกมารับรางวัลนะโถ่เอ้ยชูมือเรียกเพื่อน โอ้โหขอบคุณแสงไฟ
อ่ะ
เสียงประมือแสงไฟครับ
ทีมงานกระตั้วพ่อใหญ่นะครับรวมตัวหน้าโบสถ์หน่อย
โอ้
กระตั้วพ่อใหญ่กระตั้วพ่อใหญ่
โห เราเคยเห็นน้ำจันมันเป็นไห แต่วันนี้มันน้ำอะไรอ่ะมันอยู่ในขวด เอ๊ะ ต้องลองเปิดดื่มดูสักนิดนึงว่า เฮ้ยใครมาใครใครใครตามมา เฮ้ย ขอโทษนะที่ผมพูดอยู่คนเดียวแล้วสองคนพูดไม่ได้เพราะผมไม่ให้เขาพูดนะผมอยากดังคนเดียว
ไม่ต้องโทษไม่ต้องอะไรไม่ต้องโทษพี่ตามสบายเลย
โอ้ เอ้ย ถ้าเรากินเข้าไปแล้วมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ว่าแล้วพญาราชสีห์จึงค่อยๆย่องและจับและจ้องหยิบสิ่งของนั้นขึ้นมา ด้วยความเป็นราชสีห์พวกเป็นสิ่งมีชีวิตเขาจึงสลัดหัวสลัดหางต่อไปว่า เฮ้ย มันกินยากเว้ย จะทำยังไงดีละหนอ นี่ตบมือ นี่นะครับความสามารถครับลูกพ่อไผ่บาง โอใจเสียเที่ยวครับหรือสงโตสิงโตกินเหล้านะครับ
อาจารย์คนแจกขาหมูเลย
กลิ่นมันหอมเหลือเกินต้องลองดูสักหน่อยว่า เอาสักนิด นี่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 อ้วนกินเหล้าเว้ยอ้วนเว้ย ช้าอ้วน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ท่าหนึ่ง เอ้า โอ้โห ท่านี้ ถ้าเป็นท่าสิงโตก็เรียกหาเป็นนางเดือนแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมาสิงโตเป็นสิงโตอวยพรครับเหลือกินเหลือใช้ตบมือครับ เอาให้ท่านสกจิรเสกคุณแดงคุณอำนวยอริยานนท์คุณตีเล็กคุณอาอภพลและซ้อแหม่มและทุกทุกท่านที่อยู่ในงานนี้ เหลือกินเหลือใช้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวมันจะใช้แล้วเปลี่ยนตัวเพราะไอ้อ้วนมันเหนื่อย ไอ้ นี่เรากินอะไรเข้าไปเลยเนี่ย ร่างกายของเราถึงปวดหัวไม่ไอ้หนูจริงๆอย่าเก็บมาสวยสุดลูกเอ้ย ร่างกายเราถึงปวดหัวเอ้ยแล้วเราเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยเหรอ ทำไมเราถึงเดินไม่ไหวขาเราจึงอ่อนศีรษะเราจึงมึนงงเปลี่ยนตัวลูกเอ้ยเปลี่ยนตัว เออ ตายแล้วว่าหรือว่าจะกินน้ำยาพิษเข้าไป ถ้าเรากินน้ำยาพิษเข้าไปแล้วแย่แน่เลย เป็นการแสดงนะครับนะของลูกพ่อ นายบางทรงฤทธิ์บรรยายโดยสองแสงเดือนยิ้มและอ๋อเล่นะครับนะ
แรงไปไหน
แรงกลับบ้านไปแล้วมันเมา และแล้วพญาราชสีห์ดื่มสุราหรือว่าดื่มน้ำแดงเข้าไป เกิดอาการเวียนหัวมึนงงง่วงเหงาหาวนอนใจอะอยากจะนอนแต่อีกใจนึงอะอยากจะเดินทางต่อไปเพื่อ ที่จะ ไปหาของที่หนักท้องธรรมดาเออ โอ้สวยมากครับหน้านี้ ครับ เอ๊ะ เราเป็นอะไรไปเนี่ย เรากินยาพิษหรือก็ไม่ใช่ หรือว่าเรากินยาที่ทำลายร่างกาย มันก็ไม่ใช่แล้วเราเป็นอะไรไปละเนี่ย หรือว่า เมืองมนุษย์นั้นมีสุราใช่แล้วเมืองมนุษย์มันมีสุรา มนุษย์มันวางสุราไว้ไม่ได้การละเราต้องไปล้างคอต้องเดินเดินทาง ไปล้างคอเพื่อที่หายสั่งเมาให้ได้ ขึ้นหัวครับ เสียงปรบมือครับให้น้องคู่นี้ครับความสามารถนั้นสุดยอด โอไซเจียเจี้ยวหรือสิงโตน้ำสุรานะครับมา สมัยใหม่เขาจะกินเป็นไห นะผมจะบอกไว้เมื่อเช้านี้ว่าเมืองนอกเขาเลียนแบบเราเขาเอาใส่ไหแล้วไปเล่นแล้วเราก็ไปจำมามาแล้วคิดว่าเมืองนอกเขานะเป็นต้นตำรับจริงๆไม่ใช่ครับ เฮ้ยเมื่อกี้เราหลับไปเผลอสักครู่เดียว และแล้วพญาราชสีห์ก็เดินทางมากลางป่า สมมุติทั้งนั้นนะครับการแสดงสิงโตเนี่ยเป็นเรื่องสมมุติ ขนาดมีเมียแล้วมีเมียน้อยยังเลิกเรื่องสมมุติเลยถ้าสมมุตินะครับนะ โอ้ ขึ้นหัวครับ และแล้วพญาราชสีห์เดินทางมากลางบ่อน้ำ เห็นผักอยู่ในบ่อน้ำอยากจะกินเพื่อที่จะล้างปากล้างคอจึงขึ้นไปยืนกลางบ่อน้ำแล้วเกิดความเวียนหัวและมึนงงวันนี้เป็นตายร้ายดีเราไม่รู้เราจะกินไอ้ผักชนิดนี้เผื่อบางทีมันจะส่างเมาได้ โอ้ วันนี้แหละเป็นวันของเรา โหใส่มันจะเจ๊ใส่จริงเจ๊เจ๊ไทย หอมเหลือเกินทั้งหน้ากิน ทั้งหน้าริมร้อง สัมผัสกันลิ้นเราแหละ เราคิดว่า คงจะทำให้เราหายเวียนหัวและมึนงงได้ ความหวาดผวาหรือตระหนกตกใจของพญาราชสีห์ ก็ยังน่ากลัวอยู่ว่าจะมีใครตามมาและมีใครทำร้ายหรือเปล่าเป็นราชสีห์ครับเป็นเจ้าป่า แต่เจ้าป่าสมัยนี้พกปืนนะฮะ อ่าครับ ครับ เอ้าเหลือกินเหลือใช้ ครับเขาอวยพรให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานไม่ว่าเฮียตีเล็กคุณแดงโกบอฟท่านสองกรนิ่มซ้อแมมและก็คุณสุขสวนกี้แล้วก็ทีมงานจงเหลือกินเหลือใช้ครับเป็นการแสดงของทางด้านทีมงาน ลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์นะครับนะ โอ้ เปลี่ยนตัวไปในตัวเสียงปรบมือครับ น้องตัวเล็กกลับมาเชิดอีกแล้ว นี่นะฮะเป็นความสามารถของเขา เยาวชนคนไทยตัวน้อยๆที่มีชื่อว่าลูกพ่อ รายบางตรงนี้ครับเสียงปรบมือดังๆครับ สิงโตพื้นเราอย่าให้สูญหาย มีแปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราทำประเทศครับไม่ต้องไปอายใครครับเขาบอกว่าอายครัวไม่รู้วิชา นะครับเพราะฉะนั้นนำมาครับ แต่จะพูดว่าลีลาเมาผักก็ไม่น่าจะเมานะ ฮะรู้สึกจะอิ่มแล้วล่ะ พอดีหันมาเห็น ผู้มีอุปการะคุณ ก็จะเข้ามากราบเข้ามาไหว้สรีระและช่วงท่าสวยงามครับ ฮะ แต่ถ้าเป็นปีลากา เขาบอกว่าโฮไซจอดในหรือว่าสิงโตย่อ นะครับนะช่วงนี้พูดเยอะฮะเดี๋ยวอ่อนเล้งจัดการแล้วกัน อ้าวขอเสียงคุณอ่อนเล้งครับ
ยอดเงินแห่เทียนวันนี้นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นกว่าบาทนะครับอ่าเดี๋ยวรอยอดแน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขบวนแห่เทียนของวัดใหม่ตาสุดในวันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นแต่ยังไม่รู้กี่พัน
ครับ ก็อวยพรให้กับ
ก็เดี๋ยวไพบางนะครับส่งตัวแทนไปรับขาหมูนะครับจากประเด็นนะครับจัดบนจัดรอไว้แล้วนะครับ แต่ละคณะนะครับใส่เชือกคณะเข้าไปนะครับใส่เชือกคณะเข้าไป แจ้งเชือกคณะเขาด้วยนะครับ
ครับและในขณะนี้ทีมงาน
รับรางวัลจากพี่แดงโพบอนะครับเฮียทิพย์เล็ก
สิงโตลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์นะครับอวยพรให้กับ ท่านประธานจัดงาน
คุณสมบูรณ์แน่เหลือนะครับ
หรือว่า
บริษัทโนพับบัมนะครับ
โนพบอลแล้วก็คุณอำนวยอริยานนท์ผม
อ่ะถ่ายรูปกัน
คุณธีรเสกวัฒนมงคล
ครับผมสองคอม
ซ้อแมทแล้วก็คุณสุขสวนยี่
สองแม็ก สุส่วนยี่นะครับ
ครับ ก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
อ่ะถ่าย
รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน
ลูกพ่อไพบางทรงฤทธิ์นะครับทีมงานคุณตุ๊กคุณโต้งครับปาโป๊ะนะครับ จากซอยวัฒนาตากสินสิบเอ็ดนะครับ
ขอบคุณครับนะ เสียงตบมือเป็นเกียรติอีกสักครั้งให้กับทีมงานลูกพ่อพลายบาลางทรงฤทธิ์ครับนะ ได้ทำการแสดง
เอานะครับ
ศิลปะการเชิดพื้น
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสิงโตกินเหล้ากินผักกินน้ำแล้วก็อวยพรให้กับ ท่านประธานผู้จัดงานทุกท่านจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง พูดถึงเรื่องรวยไม่ต้องไปพูดถึงครับเพราะปัจจุบันนี้แต่ละท่านก็มีกิจการอยู่แล้ว
กิจการอยู่แล้ว
ก็ขออวยพรให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ครับผม
ปีหน้าฟ้าใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเราจะได้มีโอกาสมาร่วมบุญกันอีกครับ
มาร่วมขบวนกันใหม่
ครับขอบคุณครับ
อ่าคุณโต้งครับส่งทีมงานไปรับขาหมูด้วยในเต็นท์นี่ซ้ายมือนี่ครับ ใส่เชือกคณะไปนะครับใส่เชือกทีมงานไป
ครับและต่อเนื่องกันเลยดีกว่า